ให้เอ่อให้รวบรวมความรู้ แล้วก็มีการตรากฎหมายชื่อกฎหมายพนักงานพระโอสถถวาย ให้รวบรวมความรู้ก็เหมือนตอนสมัยของ อ่าสมเด็จพระนารายณ์ใช่ไหมครับ มีการรวบรวมความรู้แล้วก็จัดพิมพ์เป็นตำราพระโอสถพระโอสถถวาย เก็บรวบรวมความรู้ของหมอต่างๆนะครับ แล้วก็รัชกาลที่สามเนี่ยก็มีก็มีการเขาเรียกว่าอะไรซ่อมแซมบูรณะวัดโพใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งการซ่อมแซมรอบนี้ท่านก็ได้ได้ได้ทำการหล่อรูปฤาษีดัดตนใหม่นะครับ ด้วย ด้วยอะไรครับ สังกะสีผสม
สังกะสี
อ่าคุณคุ้นไหม
เมื่อวาน
<laughs> แปดสิบท่านะครับแปดสิบท่าจริงๆถ้าถ้าฤาษีดัดตนจริงถ้าเล่มต้นฉบับจริงผมจำไม่ได้กี่ท่านะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดท่านะ แต่ว่าที่เราได้เรียนกันนะครับเพราะคือเขาคัดมาแล้วเขาคัดท่าที่สามารถทำได้นะครับ ถ้าท่านเคยไปดูหนังสือฤาษีดัดตนเล่มฟูเล่มต้นฉบับนะครับบางท่านี่ เหมือนท่าซูเปอร์แมนก็มีนะครับ คือท่าบางท่าทำได้ยากครับ ก็มี เพราะฉะนั้นท่าที่เราได้เรียนกันเนี่ยถือว่าเป็นท่าที่เขาคัดมาแล้วว่ามีความเหมาะสมที่สามารถทำได้ทำได้นะครับ แล้วก็ มีการจารึก วิชาการนวดใช่ไหมครับบนแผ่นหินหกสิบภาพ มีการ มีอะไรอีกนะมีการมีการที่ มีหมอจาก อเมริกันใช่ไหม มาให้การรักษา เรื่องการปลูกฝีไข้ทรพิษนะครับ แล้วก็การรักษาโรคไข้จับสั่นในสมัยนั้นเนาะ มารัชกาลที่สี่ครับ ของรัชกาลที่สี่ที่เด่นๆก็คือมีการทำทำเนียบราชการกรมหมอนวดนะครับ มีการนำวิธีการรักษาแบบแพทย์ตะวันตกแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเข้ามารักษามากขึ้นเช่นการคลอด เมื่อมีการการทำคลอดแผนปัจจุบันเข้ามาในสมัยรัชกาลที่สี่เพิ่มขึ้น แต่ว่าเขาบอกว่าคนไทยก็ยังนิยมการคลอดแบบดั้งเดิมอยู่ ก็เลยเข้ามาก็จริงแต่อาจจะยังไม่รับความนิยมมาก นะครับ พอมาในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับได้มีการจัดตั้งศิริราชพยาบาล อันนี้เรารู้จักอยู่แล้วเนาะ นะครับ แล้วในสมัยนี้มีลักษณะเด่นก็คือมีการเรียนการสอนสองแผนขึ้นมาเป็นระบบชัดเจนก็คือมีการสอนทั้งแผนปัจจุบันแล้วก็มีการสอนทั้งแผนไทยขึ้นมานะครับโดยเขาบอกว่าเป็นการตอนแรกอ่ะมันเป็นการเรียนร่วมกัน ในหลักสูตรสามปีสมัยนั้นนะแต่เกิดปัญหาขึ้นปัญหาก็คือ คนเรียนแผนปัจจุบันตีตีกับความรู้เรื่องแผนไทย เหมือนเรียนแล้วบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ทั้งหมด พอระยะเวลาผ่านไปก็คือเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ได้มีการตัดหลักสูตรการเรียนเรื่องแผนไทยออกไป นะครับ จากนั้นก็มีการทำในรัชกาลที่ห้ามีการทำจัดทำตำรานะครับ เรื่องตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์นะครับ ให้กับประชาชน นะ แล้วก็มี มีการปรับปรุงอีกรอบหนึ่งโดยหมอคงนะครับ พระยาพิษณุปสาเวชหรือหมอคงเนี่ย สาเหตุที่ ได้ทำตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ขึ้นมาอีกรอบ เพราะว่าเขาบอกว่าหนังสือรอบแรกที่ทำเนี่ย อ่านแล้วเข้าใจได้ยาก จึงทำหนังสือขึ้นมาใหม่ให้ประชาชนอ่านได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก็เลยเรียกว่าแพทย์แพทยศาสตร์ฉบับหลวง แล้วก็แพทยศาสตร์สังเขป นะครับ ตอนนี้ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับ แพทยศาสตร์สงเคราะห์ แต่อาจจะเจอว่าเป็นฉบับ มีฉบับอนุรักษ์ฉบับอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งจะมีอีกอีกมีการพัฒนาฉบับขึ้นไปเรื่อยๆ บางเล่มของแพทยศาสตร์สงเคราะห์เนี่ยจะมีการเขียนแผนไทยผสมแผนปัจจุบัน คือพูดถึงทฤษฎีแผนไทย แต่มีการโยงถึงการรักษาด้านแผนปัจจุบันด้วย เช่นเราเรียนกันมีแต่ดินน้ำลมไฟ แต่พอไปเทียบแผนปัจจุบัน เขาก็จะเทียบว่าเออธาตุไฟอาจจะเป็นความร้อนจากตับนะ ไปทำงานตามกลไกดังนี้ คือ เขียนละเอียดในเรื่องของแผนปัจจุบันและแผนไทย นะครับ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้น ปัจจุบันก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ สมัยรัชกาลที่หกครับที่เด่นๆก็คือ เขาบอกว่ามีการสั่งยกเลิกวิชาการแพทย์แผนไทยทั้งหมด แล้วก็มีการตรากฎตาตาเขาเรียกอะไรโปรดเกล้าตราพระราชบัญญัติเรื่องการแพทย์เข้ามา เกี่ยวกับการประกอบโรคศิลปะ เหมือนใครที่จะเป็นหมอเนี่ยจะต้องเรียนต้องสอบ แล้วคุณถึงจะเป็นหมอได้ แต่ทีเนี้ย ในสมัยเนี้ยเป็นสมัยที่เขาบอกว่าเกิดการสูญเสียเรื่องความรู้เรื่องการแพทย์แผนไทยเยอะมาก สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าขาดการประชาสัมพันธ์ที่ดี คิดดูนะครับ สมัยนี้ถ้าเราจะประชาสัมพันธ์อะไรเราจะมาทำเราจะบอกใครสักคนหนึ่งหรือเราจะแจ้งข่าวใครเราแจ้งทางไหนครับ ทางไลน์ใช่ไหม เร็วสุดไลน์เนาะ Facebook ใช่ไหมครับ ออกทีวีนู่นนั่นนี่แชร์ไปแป๊บเดียวคนก็รู้คนรู้ใช่ไหมครับ จินตนาการดูนะครับ สมัยรัชกาลที่หกมีสิ่งเหล่านี้ไหม วิทยุมีหรือยัง น่าจะยังไม่มีแน่นอนอ่ะ